ปอมครับ นอนเพิ่งตื่นตอนเช้า โอ้ บ่ย้านฮอดคนน่ะพี่น้อง จับอยู่ต้นบักแข้งไว้ หาถ่ายใกล้ๆบ่โดดบ่หยังเลย โตบ่ใหญ่ลูก เนี่ยมันพี่น้อง อีกเดือนหน้าสิขุดให้เบิ่งแล้วพี่น้อง 3 เดือน กลว่ามันมีหัวบ่ อันนี้ในกระถางนี่